สวัสดีค่ะ Topsibian ยิ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันก้าวหน้ามากเท่าไร นอกเหนือจากความสะดวกสบายที่เราได้รับ บางครั้งก็มีช่องโหว่ให้เหล่าแฮกเกอร์เข้ามาล้วงลับตับแตก เอาข้อมูลขององค์กรระดับชาติ ไปหาผลประโยชน์และสร้างความเดือดร้อนเอาไว้มหาศาล หากคุณเจอบุคคลเหล่านี้ให้ระวังตัวให้ดี ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปก็ได้นะ คริสติน่า สเวปชินสกายา จากคำนิยามว่าสวยแต่อันตรายเห็นจะเป็นจริง เพราะเธอคนนี้เป็นแฮกเกอร์ฝีมือฉกาจที่ก่อกวนโลกไซเบอร์ ด้วยการใช้ไวรัสโทรจันเจาะเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินจากธนาคารหลายแห่งในอังกฤษและอเมริกา จากนั้นจึงโอนเงินจากหลายพันบัญชี มูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านบาท เข้าบัญชีที่เปิดไว้ ห้า บัญชี กับธนาคารของอเมริกา ด้วยการใช้หลักฐานปลอมทั้งหมด แม้เราจะไม่รู้ว่าเธอนำเงินไปใช้อะไร แต่หลังจากสร้างความเสียหายให้กับสถาบันการเงินแล้ว มีหรือจะรอดไปได้ ก่อนจะถูกจับกุมในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งหากนั่งไล่ความผิดทั้งหมดที่ก่อเอาไว้ คริสติน่าอาจจะถูกตัดสินให้ถูกขังนานถึง สี่สิบ ปี แต่สุดท้ายเธอกลับถูกปล่อยตัวจากการลงนามยอมรับข้อจำกัดจากรัฐ แม้สงสัยความสวยน่าจะช่วยด้วยละมั้งเนี่ย และจากความโด่งดังนี้เองทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์มีโครงการที่จะสร้างหนังที่ใช้เค้าโครงเรื่องจริงจากชีวิตของเธอด้วยล่ะ แอสตราข้อมูลการผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องได้รับการปกป้องแน่นหนา หากไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดี อาจส่งผลกระทบต่อประเทศชาติได้ แต่ก็ไม่รู้ทำไมทำไมแฮกเกอร์ชื่อดังอย่างแอสตราก็ขโมยไปได้ง่ายๆซะงั้น โดยแฮกเกอร์ในนี้ได้เข้าไปเจาะระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท Dassault Group ซึ่งเป็นผู้ผลิตอากาศยานและอาวุธทางการทหาร แล้วจิกข้อมูลสำคัญในการผลิตอาวุธ ทั้งเครื่องบินรบ รถยนต์ลำเลียงทางทหาร มากมายหลายรุ่น เป็นเวลายาวนานถึง ห้า ปี โดยนำไปขายออนไลน์กับต่างประเทศ เช่น บราซิล ฝรั่งเศส เยอรมนี แอฟริกาใต้ และหลายรัฐในตะวันออกกลาง สร้างความเสียหายกับบริษัทดังกล่าว หลักหมื่นล้านบาท แต่สงสัยกรรมจะติดจรวด พ่วงเทอร์โบ แอสตราก็ถูกทางการของกรีซจับได้ในปี สองพันแปด และถูกตัดสินจำคุกนานถึง หก ปี ส่วนหน้าตาของโจรในนี้ยังคงเป็นปริศนา มีเพียงระบุไว้ว่าเป็นนักคณิตศาสตร์วัยเด็กเท่านั้น แม็กซ์ บัตเลอร์ ใครใช้บัตรเครดิตกันอยู่ คงสะดุ้งแรงมาก ต่อให้เก็บข้อมูลระดับ top secret ขนาดไหน ก็ไม่มีทางรอดฝีมือของแม็กซ์ บัตเลอร์ หรือฉายาในวงการว่าไอซ์แมนคนนี้ได้หรอก เพราะเขาเล่นใหญ่ด้วยการโจรกรรมข้อมูลบัตรเครดิต จากเครือข่ายธนาคารหลายแห่งกว่า สอง ล้านบัญชี สร้างความเสียหายกับเหยื่อกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท แต่เขาไม่ได้เพิ่งนึกอยากแฮกข้อมูลใครตอนหนุ่มหรอกนะ เจ้าตัวน่ะเริ่มมาตั้งแต่วัยอ้อๆด้วยการเจาะเข้าฐานข้อมูลของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ โดยไม่ได้รับอนุญาต โชคร้ายที่โดนจับได้ เลยถูกตัดสินให้ไปนอนเล่นในเรือนจำนาน สิบแปด เดือน หลังจากปล่อยตัวก็หันมาขโมยข้อมูลบัตรเครดิตไปขายในเว็บไซต์ใต้ดิน และผู้ร่วมขบวนการนำไปใช้ซื้อของตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก่อนจะถูกจับได้อีกรอบในปี สอง พันเจ็ด งานนี้โดนขังลืมถึง สิบสาม ปี ซึ่งถือว่ามากที่สุดในบรรดาแฮกเกอร์ที่โดนกันมาเลยก็ได้ แต่หวังว่ารอบนี้จะกลับเนื้อกลับตัวสักทีนะคะ ไรอัน คอลลินส์ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปหรือคลิปอะไรแปลกๆเอาไว้ โปรดระวังตัวไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจเป็นหนึ่งในเหยื่อของไรอัน คอลลินส์ เพราะเจ้าตัวเคยก่อวีรกรรมทำเรื่องร้ายๆ อย่างการแฮ็กข้อมูลของเหล่าเซเลบริตี้จากบัญชี iCloud ไปมากถึง ห้าสิบ บัญชี และ Gmail ของดารา นักร้องสาวๆ เจ็ดสิบสอง บัญชี ด้วยการใช้อีเมลปลอม หลอกให้เป้าหมายรีเซ็ตรหัสใหม่ จากนั้นก็เข้าไปดึงเอาข้อมูลจากบัญชีทั้งสองมาได้ ซึ่งถ้าในนั้นมีความลับสุดยอดซ่อนอยู่แล้วก็ รับรองว่าเป็น Talk of the Town ในไม่กี่นาทีแน่นอน หลังจากได้ความลับมาแล้ว จะดูคนเดียวก็เดี๋ยวจะไม่เท่ ไรอันจึงนำไปปล่อยลงเว็บบอร์ดต่างๆ สร้างความเสียหายให้กับดาราคนดังหลายคน หนึ่งในนั้นคือสาวสวยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ จนนำไปสู่การถูกจับกุม และตัดสินให้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ โทษจำคุกห้าปี แต่สุดท้ายเขาก็ยื่นอุทธรณ์จนเหลือโทษจำคุกเพียง สิบแปด เดือนค่ะ จอร์จ ฮอช งานนี้ทำเอาสตีฟ จ็อบส์ถึงกับหนวดกระดิกเมื่อโดนหนุ่มหน้ามนอย่างจอร์จ ฮอช หรือชื่อในวงการว่า จี โอ Hot ปลดล็อกระบบของ iPhone และยังพัฒนา Limera วัน เอ็น เพื่อให้ iPhone ติดตั้งโปรแกรมอื่นๆ ได้นอกเหนือจาก App Store ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหนุ่มจอร์จเขาเกิดไม่พอใจอะไรระบบหรือไง ถึงได้ก่อคดีขึ้นมา และแน่นอนว่าครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของสตีฟ จ็อบส์ไม่น้อย ยังไม่พอนะคะ เขายังเจาะระบบเครือข่ายของ Sony PlayStation สาม ขโมยข้อมูลส่วนตัวไปกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้าน user เรียกว่าเป็นตัวอันตรายของบริษัทผู้ผลิตสินค้าไอทีคนสำคัญทีเดียว แม้ จี โอ Hot จะถูกฟ้องร้องจากการกระทำดังกล่าว ทว่าเขาก็รอดพ้นจากการถูกลงโทษมาได้โดยตลอด ล่าสุดยังใช้ความสามารถพัฒนาระบบควบคุมรถยนต์ให้ขับเคลื่อนได้เอง และคุยโวว่าระบบที่เขาคิดค้นเจ๋งกว่าเทสลาของอีลอน มัสก์ด้วย ว่าแต่สร้างความแสบเอาไว้แต่รอดมาได้แบบนี้ อยากรู้จริงๆ มีของดีอะไรกันนะวลาดิเมียร์ เลวิน ระดับซิตี้แบงก์สถาบันการเงินรายใหญ่ของโลกทั้งที ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัย เพื่อความมั่นใจของลูกค้ากันใช่ไหมคะ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่นี่กลับถูกท้าทายด้วยฝีมือของแฮกเกอร์รัสเซีย วลาดิเมียร์ เลวิน ด้วยการเจาะระบบเครือข่าย แล้วโอนเงินกว่า สามร้อย ล้านบาทไปยังบัญชีในหลายประเทศ แม้จะกู้กลับมาได้บางส่วน แต่ที่หายไปก็ยังเยอะมากอยู่ หลังจากกระตุกหนวดเสือสักขนาดนี้ สุดท้ายเขาก็ถูกจับตัวได้ที่อังกฤษในปี หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบห้า และส่งไปดำเนินคดีที่สหรัฐอเมริกาต่อ ก่อนจะถูกตัดสินให้จำคุกนานถึง สาม ปี และหลังจากนั้นทาง Citibank ก็รีบพัฒนาปรับปรุงระบบ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยได้อีก แต่ความพีคยังไม่จบค่ะ เพราะอีก สิบ ปีต่อมา มีกลุ่มแฮกเกอร์ชื่อว่าอาคานอยออกมาเปิดเผยว่าจริงๆ แล้วทางกลุ่มเป็นผู้พบจุดบกพร่องของโครงสร้างเครือข่าย โดยหนึ่งในสมาชิกได้นำข้อมูลดังกล่าวไปขายให้กับเลวินต่างหาก ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายเขาก็ยังเป็นคนผิด และต้องได้รับโทษอยู่ดี กุชชีเฟอร์ สองจุดศูนย์ ชื่อนี้ไม่ได้มาตั้งแต่เกิด แต่เป็นฉายาในวงการของมาเซลลาเฮล ลาเซอร์ หนุ่มนักขับแท็กซี่สัญชาติโรมาเนียในนี้ ซึ่งถ้าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่เบื้องหลังน่ะ เป็นอาชญากรแห่งโลกไซเบอร์ ด้วยการก่อคดีละเมิดสิทธิ์ และเข้าถึงข้อมูลของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ ทางการสหรัฐสืบทราบว่า กุชชีเฟอร์ ได้แฮกเข้าไปในบัญชีอีเมล และสื่อออนไลน์ของนักการเมืองระดับสูงของอเมริกากว่า หนึ่งร้อย บัญชี ที่มีทั้งฮิลลารี คลินตัน โคลิน พาวเวล และครอบครัวของอดีตประธานาธิบดี จอร์จ ดับเบิลยู บุช เป็นต้น เรียกได้ว่าเล่นแต่ระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้น หลังจากลอยนวลได้ไม่นาน ก็ถูกจับได้ในปี สองพันสิบหก และส่งตัวไปยังสหรัฐ ก่อนจะถูกตัดสินรับโทษในเรือนจำนาน ห้าสิบสอง เดือน แต่ทางกระทรวงยุติธรรมของโรมาเนียได้ยื่นคำร้องขอให้กุชชีเฟอร์กลับไปรับโทษในประเทศให้ครบก่อน แล้วค่อยส่งกลับไปอเมริกาภายหลัง ก็หวังว่าโดนจำคุกสองที่คงจะกลับใจไม่ทำอีกแล้วนะคะ เดวิด เอล สมิธ บางครั้งการเป็นแฮกเกอร์ก็ไม่ได้ทำแค่เจาะข้อมูลระบบเพียงอย่างเดียว แต่เดวิด เอล สมิธ เขาเขียนไวรัสเมริซาเข้าไปทำลายระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ และที่ทำลงไปก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรนะ เพื่อความสนุกของตัวเองล้วนๆ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไวรัสที่เขาสร้างขึ้นก็ได้ถูกปล่อยออกมา แม้ว่าจะไม่มีฟังก์ชันในการเจาะระบบ แต่ก็สร้างความเสียหายให้กับการรับส่งอีเมลได้ไม่น้อย และยังกระจายตัวไวยิ่งกว่าดอกเห็ดในหน้าฝน มีการประเมินว่าเกิดความเสียหายเป็นมูลค่าเกือบ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท หลังจากการแพร่กระจายเพียงไม่กี่วัน เดวิดก็ถูกตามตัวและโดนจับจนได้ ส่วนโทษของความสนุกในครั้งนี้ คือการจำคุกกันนอนๆไปเลย สิบ ปี พร้อมกับค่าปรับประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่สุดท้ายหลังจากการไกล่เกลี่ยกันไปมา จึงเหลือเพียง ยี่สิบ เดือน เนื่องจากได้ช่วยเหลือ เอฟ บี ไอ ในการสืบสวนคดีเกี่ยวกับไวรัส จนจับผู้ทำผิดได้หลายคดี ดีนะที่กลับตัวทัน ไม่อย่างนั้นได้โดนขังลืมแน่นอน แอนนา แชปแมน การเจาะเข้าไปล้วงความลับหรือข้อมูล แม้จะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ ทว่าวัตถุประสงค์มันก็คือแฮกเกอร์อยู่วันยังค่ำ แต่ในกรณีของแอนนา แชปแมน ไม่ได้เป็นไวรัสซะทีเดียว เพราะที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะได้รับคำสั่งจากทางการรัสเซีย แต่ก็อย่างที่รู้ว่าชีวิตของสายลับระดับชาติไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหลังจากล้วงข้อมูลของสหรัฐ พร้อมกับลูกทีมอีกเก้าชีวิตได้ไม่นาน เธอก็ถูกทางการสหรัฐจับกุมและส่งตัวกลับไปให้กับทางรัสเซีย รวมถึงยึดสัญชาติอเมริกันด้วย ส่วนอาวุธอันตรายที่เธอใช้เป็นเครื่องมือในการล้วงข้อมูลก็คือความสวยนั่นเอง ทั้งนี้สายลับส่วนใหญ่เมื่อถูกเปิดเผยตัวตนก็มักจะเก็บตัวเงียบ แต่ในกรณีของเธอกลับทำให้กลายเป็นเซเลบริตี้คนดังของรัสเซีย มีทั้งงานพิธีกร นางแบบรุมกันไม่หวาดไม่ไหว และท้าแสงแฟลชโดดเด่นอยู่ในสังคมตลอดเวลาซะงั้น แม้ตอนนี้เธอจะไม่ได้ล้วงหรือทำลายระบบเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็เป็นที่จดจำในฐานะสายลับสุดเซ็กซี่อยู่ดี ไมเคิล คันส์ หนุ่มหน้าเข้มคนนี้อาจเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยในโลกอินเทอร์เน็ต แต่หากรู้เบื้องหลังของเขา เราอาจจะสะดุ้งกันเลยก็ได้ เพราะไมเคิล คันส์เคยเป็นหนึ่งในตัวอันตรายที่ทางการต้องการมากที่สุดมาก่อน โดยเขาเล่นแฮกระบบใหญ่ๆมานับไม่ถ้วน ตั้งแต่ของทางมหาวิทยาลัยไปจนถึงเว็บไซต์ Yahoo Amazon Dell eBay และ ซี เอ็น เอ็น ก่อความเสียหายได้มากมายกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนสาเหตุที่ลงมือก็ไม่ได้มากมาย เพียงแค่คึกคะนองและสนุกกับมันเท่านั้น แต่ทางรัฐและองค์กรเอกชนคงไม่สนุกด้วย เนื่องจากสิ่งที่เขาทำส่งผลกระทบมหาศาลถึงขั้นออกประกาศจับกันเลย ซึ่งแน่นอนว่าเด็กหนุ่มอายุ สิบห้า ในตอนนั้นก็หนีไม่รอด สุดท้ายก็โดนซิลไป และรับโทษนานถึง แปด เดือน โชคดีที่เขาเกิดสำนึกผิด จึงกลับตัวกลับใจ และมาช่วยเหลือพวกองค์กรใหญ่ๆ จากแฮกเกอร์ตัวร้ายจนถึงทุกวันนี้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ